ไม่ค่ะเมื่อกี้พี่ปอนบอกว่าชายค่ะบทกับอะไรเสร็จหมดแล้วคาดว่าได้ดูปีนี้แน่นอนค่ะชาย
อะไรนะ
บทกับทุกอย่างแบบลงตัวหมดแล้วแบบอัปเดตเลยค่ะว่า
อ๋อ อ๋อบท final แหละครับ ไม่น่าจะเปลี่ยนสักคำพูดในนั้นแล้ว ถ้าตัวละครนักแสดงไม่เปลี่ยนเองนะ แต่ว่าทั้งหมดแล้ว ผมว่า pre-production ที่เหลือมันเป็นเรื่องของการเติมเต็มแล้ว แต่ว่าแก่นกลางใจของมันคือ perfect แล้วครับ
เมื่อกี้บอกว่าถ้านักแสดงไม่เปลี่ยนบทเองนี่แบบความว่าไงคะ
อ๋อคือการ improvise ไงครับว่าหมายถึงว่าบทเนี่ยมัน settle มากแล้วค่ะที่เหลือเป็นการเติมเต็มของตัวละครการเติมเต็มของแต่ละคนที่คิดว่าเฮ้ย ไอคนเนี้ยน่าจะอย่างเงี้ยเวลาเราเจอสถานการณ์อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งทุกคนมีเวลาทำการบ้าน พอสมควรแล้วครับ
จริงๆคนเขียนบทก็ได้แบบมือดีกันมาหมดเลยด้วย
ใช่มือดีด้วยและที่สำคัญผมว่านอกเหนือจากความมือดีคือแต่ละคนเขาเอาใจ มาใส่ของเขาเยอะครับหลายคนแล้วเขาก็คอมโพไมซ์ในการฟัง เหตุผลซึ่งกันและกันพี่ตากล้องซึ่งก็เก่งมากเขาก็มีคอมเมนต์อะไรมาทีมก็ไม่ได้แบบปัดตกไม่ได้มีอีโก้อะไรแต่ว่าเป็นการ combine สิ่งต่างๆที่ดีเพราะแต่ละคนมีพื้นหลังมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันแต่ว่าเรื่องนี้ทุกคนอยากให้ออกมาดีที่สุด
บทที่มันจะซับซ้อนมากไหมคะ
ไม่ซับซ้อนบทผมเรื่องนี้ไม่มีความซับซ้อนเลยมีแต่ เรียกว่าเป็นคนที่สุขนิยม เป็นคนแทบไม่เคยได้ยินคำว่าสุขนิยมนะสุขนิยมคือ ยึดถือคำว่าความสุขเป็นหลัก ทั้งตัวเองมีความสุขคนอื่นมีความสุขโลกมีความสุขแล้วก็เป็นบทที่ ไม่ได้มีความซับซ้อนแต่มีความหลากหลายในการแสดงออก
ในเอกค่ะมีแต่คนแฟนๆแซวหน้าเหมือนคนโน้นคนนี้ สิงโตต้มปากก็มา
เหมือนทุกอย่างยกเว้นเหมือนตัวเอง เหมือนในทวิตเตอร์ผมแบบเฮ้ยไม่มีเอาหน้าเหมือนคนบ้างเลยวะส่วนใหญ่จะเป็นสิงโตที่ผ่านมามีช้างก้านกล้วย มีสิงโตมีซามอย มีแมวน้ำมีขนมเข่ง ไส้กรอกแดงอะไรเงี้ย แต่ว่าน่ารักดีที่ว่ามันมีรูปหนึ่ง น้องแฟนคลับคนหนึ่งเขาเอารูปเราไปเปรียบเทียบกับประมาณ100 character ซึ่งโอ้สรรหามากเพราะ100 character ผมมานั่งซูมดูแบบทุก character มันมีความเหมือนมีความคล้ายก็ขอบคุณนะจริงๆน่ารักครับ
เห็นแล้วก็อมยิ้มไปด้วยไหมคะเราโดนไปแบบอย่างนี้
ผมว่าน่ารักใช่ คือผมแอบลุ้นว่าทุกครั้งที่เรามีบทบาทใหม่เข้ามาหรือว่าลุคใหม่ผมยาวอะไรเงี้ยมีอะไรบ้างว่าที่มันจะไปเปรียบเทียบสิงโตบ้างเอ่ยอะไรขนมเข่งไส้กรอกแดงทาเคชิอะไรเงี้ยมันมีทุกอย่างทั้งหล่อทั้งแบบน่ารักทั้งตลกอะไรเงี้ย
ทวงคืนความเป็นตัวเองไหมให้เหมือนตัวเองบ้าง
ใช่ขอเป็นตัวเองสักครั้งหนึ่งขอเป็นแบบ human หรือคนสักนิดหนึ่งก็ยังดี จริงๆตลกน้องๆเขาใส่ใจในเรื่องของ เขาเรียกว่าผมว่ารู้สึกเขาใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกว่าเราอยากให้คือหลังๆเนี่ยทุกคืนผมจะไป แอบเล่นทวิตเตอร์ดึกๆตี 2ตี 3แล้วเขาก็คงเห็นแหละว่าผมชอบ enjoy กับการไปเล่นทวิตเตอร์หลังๆทุกวันเลยวันละชั่วโมง2ชั่วโมงดึกๆครับ หมดคำถามแล้ว
เปล่าไม่มีดูไมค์ฟังไมค์พูดอยู่
ประมาณนั้น
ฟังไมค์ไปเพลินๆไม่แต่ว่าเดี๋ยวขอย้อนกลับมาเรื่องซีรีส์ไอ้ซิทคอมเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกในการเล่นซิทคอมของไมค์หรือเปล่า
ครั้งแรกเลย เคยไปเล่นรับเชิญเป็นต่อตอนเด็กๆ2
อ่ะ
ครั้งอะไรเงี้ยแต่มันคือนับไหมไม่รู้แต่ว่าการที่เล่นแบบจริงๆก็คือครั้งแรกครับซิทคอมจริงๆไม่ แอบเคยอยากเล่นแต่ไม่เคยคิดว่าจะได้เล่น
อืม
ก็
ภาพจำกับปัจจุบันเนี้ยการถ่ายทำมันเหมือนกันหรือมันมีมุมอะไรยังไงบ้าง
รู้ต่าง มุมผมต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะว่าเวลาเราดูซิทคอมไทยก่อน
เออ
เราเห็นความแบบ เขาเรียกว่าเป็นเหมือน mono ของภาพมาอย่างนี้คนหนึ่งวิ่งมาอย่างนี้ insert จากกล้องตัวเดียวหรือ2กล้องอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันมีการ layer หน้ามันมีการรับหลายมุมมันมีการ insert หลายมุมมันมีการถ่ายแก้ insert เฮ้ยอย่างนี้ไม่ work อย่างนี้มันไม่ real อย่างนี้ real ไปความ surreal ไม่มีอะไรเงี้ยมันมี dynamic ของการเล่าเรื่องเยอะ
แสดงว่าเรื่องนี้ก็เป็นมิติใหม่ของซิทคอมเรื่องนี้
ในมุมผมนะ อันนี้ไม่ได้ขายของแต่ในมุมผมผมว่ามันเป็นอะไรที่ตกใจไหมว่าวันแรกเราเฮ้ย มันถ่ายละเอียดขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วก็กองก็เบรกแตกไปพอสมควรแต่ว่ามันเป็นการเบรกแตกเพราะความละเอียด
แล้วมันยากหรือมันง่ายกว่าไอ้ของที่เราเคยถ่ายมาพวกซีรีส์อะไรอย่างนี้กับพอมาเป็นมุมนี้
ผมว่าซีรีส์ง่ายกว่า
อ๋อจริงเหรอ
เพราะว่าซีรีส์มีเวลาในการทำการบ้านเยอะกว่า ซีรีส์มีความแบบว่า เราไม่ค่อยเจอบท improvise ที่ รุนแรงขนาดนี้
หมายถึงว่าของซิทคอมนี่รุนแรง
ก็จะเจอการ improvise ที่รุนแรงพอสมควรแต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ไอ้การ
ของแต่ละคน
improvise แบบนี้เราก็โอเคมึง improvise มาใช่ไหมเดี๋ยวกู improvise กลับแล้วก็ไปจูนกันเพื่อความสนุก
ไม่ชอบ
ผู้กำกับเขาโอเคไหม
โอเคคือจริงๆผม
ปวดหัว
เขายังไม่บ่นต่อหน้า
เออ
เขายังไม่บ่นต่อหน้าแต่ว่าเขาโอเคนะ
เออ
บาง take ก็เอ้ยอันเดียวเอาเลยบางอันก็แบบแก้หน่อยเพื่อจูนเพราะจริงๆแล้วเราถ่ายไปเท่ากับ2คิว
ดี
ความจริง
ตอนแต่ว่า
ครับ
เท่าที่เข้าใจว่าอย่างน้อยๆมันมี20กว่าตอนในซีรีส์เรื่องในซิทคอมเรื่องนี้
แต่ตัวละครตัวนี้จะอยู่ทุกตอนใหม่
ทุกตอนทั้ง7คนมีอยู่ทุกตอน
อ่า
ถ้าไม่ติดงานนะครับถ้าไม่ติดงานนอก
เออ เออเนี่ยแต่ว่างานมันซ้อนกันหรืออะไรเงี้ยจัดการยังไง
สำหรับผมแล้วผมก็ prioritize หมายถึงว่าลำดับความสำคัญให้ชายกับซิทคอมอยู่พร้อมกันเพราะผมไม่ได้รับงานอะไรเลยนอกจากซิทคอมกับชายแล้วก็อีเวนต์สำหรับแบรนด์ที่
ใช่
เราทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ให้กันและกัน
เป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้น
แต่แล้วว่าคิวกองนี้ก็ลงตัวใช่ไหม
งั้นแสดงช่วงนี้ งานอีเวนต์ปกติก็จะงดไปก่อนเพราะโฟกัสสองอันนี้ก่อน
ลงตัว ในช่วงประมาณ3 เดือนนี้จริงๆจริงๆก็มีถ้าอยากจะจ้างได้ เพราะเราก็เปิด
อ่าแต่
ไม่ต้องเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวแล้วเป็นการร่วมงานที่เยอะขึ้นคุยกับทีมเฮ้ยพี่ผมอยากเจอแฟนๆแฟนคลับเยอะขึ้นบางทีแบบ เจองานปิดหรืออะไรเงี้ยมันก็แบบ มันก็ สงเกรงใจน้องเขาบางคนมาจาก
ไกล
มาไกลแล้วเราไม่เห็นเราใกล้ๆไม่ได้คุยกับเราไม่ได้ touch hand อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยบอกเฮ้ยทีมงั้นเราของานได้เจอแฟนๆที่เยอะขึ้นที่ไม่ต้องเป็นพรีเซนเตอร์ ก็ถ้ามีก็จ้างได้ครับ
ๆอ่า
ย้อนกลับมานิดนึงค่ะ
อ่ะย้อนเลยย้อน
ครับ
เจดค่ะ tag team กันค่ะ จะเล่นกับแฟนคลับชวนกันเออเราเป็นเขาเรียกเราว่าคู่หูผ่าเข่าค่ะ
ครับ ครับ โอ้ใครเรียก
แฟนๆเรียกเรา tag team หูเหรอคะยังไงคะเออ
จริงๆการผ่าเข่าต้องบอกว่ามันเป็นการซ่อมแซมมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรนะครับแต่ว่า ใช่เราทั้งสองผ่าเข่าผ่าข้อมาเลยก็ น้องๆชอบแซวอะว่าเป็นรุ่นพี่ว่าอายุอาวุโสแล้วเราก็โอเคอาวุโสก็ได้แต่ว่าความอาวุโสมันเหมือนไวน์อะมันเปรียบเทียบอยากกินไวน์ที่มีความซับซ้อน complex เรากินแล้วเราจำรสชาติไม่มีวันลืมอย่างเงี้ยก็ต้องกินไวน์ที่มันแก่นิดนึง
บ่มนาน
อยาก บ่มนานบ่มนานแล้วไอ้การบ่มนานเนี่ย
เออเออ
ทำให้คุณแบบ เคลิ้มได้เยอะกว่าบ่มน้อยๆอยากกินอะไรแบบอร่อยอร่อยมากินที่
โยงเข้าสู่วายได้
อันนี้คือคุยกับเจด
โอเคจ้ะครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับฝากด้วยนะ
อินเตอร์จ้ะ
ขอบคุณค่ะมาย
ครับซีรีส์ฝากด้วยครับ
จ้ะลูก
Welcome to Star Society.